ครับผมเมื่อกี้ ผมก็ได้พูดเรื่อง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 หมูนะครับ ราคาหมูนะครับ แล้วก็ความหวังของพี่น้องชาวหมูที่จะลดต้นทุนนะครับ แต่ตอนนี้เราก็จะมามาพูดถึงเรื่องผักสุขภาพนะครับ ของ ของของเฮียไฮ้นะครับไวท์เนเจอร์ฟาร์มนะครับนะครับ ผักสุขภาพของผมเนี่ยนะครับ เราจะไม่มีพวกสารเคมีเป็นอันตรายแต่ผู้บริโภคนะครับ เราจะกินแล้วปลอดภัยนะครับนะครับ เพราะว่าการกินเคมีเข้าไปทุกๆวันเนี่ยเป็นการสะสมนะครับทำให้ร่างกายเราเนี่ยจะเกิดปัญหาเมื่อตอนเราอายุมากขึ้นมานะครับ ครับวันนี้นะครับ เราติดค้างเมื่องวดที่แล้วเราได้มีการเก็บผักนะครับ แล้วก็ วันนี้มาจะมาสาธิตเก็บผักแล้วก็แพ็ค แพ็คผักนะครับในในระบบสุญญากาศนะครับ ให้ให้เพื่อนๆนะครับ ชาวหมูแล้วก็เพื่อนๆที่ว่าติดตามเฟซผมแล้วก็ แล้วก็อ่า อ่า YouTube นะครับ YouTube แล้วก็จะมี TikTok ด้วยนะครับ ที่เราเราลงเอาไว้นะครับนะครับ ก็ฝากติดตามแล้วก็รับชมกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเริ่มเก็บผักนะครับ ก็เดี๋ยวให้น้องๆสองท่านนี้นะครับ เก็บผักเอากินคอสก่อนก็ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเอากินคอสก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวก็ต่อด้วยตรงนั้นได้เลยนะครับ ครับ การการการเก็บผักแล้วก็มามาช่วยกันลงมานะครับ การเก็บผักแล้วก็ ก็เราก็เดี๋ยวจะแพ็คแบบสุญญากาศนะครับ นะ อันนี้อันนี้ไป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 แช่ใส่ใส่กระมังนู้นเลยนะ มาส่งให้เฮียนะครับ อ้าว ช่วยช่วยกันนะครับ รับไป ถ่ายทางนู้นบ้างก็ได้อ่าครับ โอเคโอเค อยู่ข้างบนเลยก็ได้ มา ยกยกว่าล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยกมาทั้งทั้งทั้งไอ้แผงเลยนะอันนู้น โอ้เต็มละ เดี๋ยวเอให้เขากดน้ำให้จมๆนิดนะไอ้ผักที่ไม่สวยพวกอย่างเงี้ยเราเด็ดออกนะ เราจะได้แพ็คเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเด็ดออกนะครับ นะครับเอาเอาเอาแผงเอาเอานี่ไปเอานี่ไปกัน เอาเนี่ยกินโอ๊กกินโอ๊ก ยกยกยกมาทั้งกระบะเลยไม่ใช่ไม่ใช่ยกเฉพาะฝามันเออโอเคมานี่เลย มา กดกดให้จมน้ำ อย่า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 หยดตรงนั้นดิมา ให้จมน้ำอ่า
ไปนั่น
เอาเอาวางไว้ก่อนก็ได้นะกดกด เอาเอก็แพ็คสุญญากาศให้เขาดูเลยนะครับ ก็ ระวังระวังใบมันหัก อ่า ครับครับ ก็ผักเราก็อยู่ประมาณที่ประมาณนักสี่สี่สิบวันต้นๆนะครับนะครับเพราะเมื่อครั้งที่แล้วที่เราถ่ายทำนะครับด้านหน้าที่เรากำลังจะเก็บผักนี่นะครับมันมีผักเต็มไปหมดเลย นะครับแล้วผมเองก็ไม่ค่อยมีเวลา ก็ให้น้องๆเขาเก็บผักไปนะครับแล้วก็ก็แพ็คสุญญากาศไว้นะครับ แล้วก็มีแพ็คเอาไว้ ในตู้ตู้เย็นนะครับ เพราะว่าเราแพ็คสุญญากาศมันไม่เปลืองเนื้อที่ นะครับ แล้วก็เก็บในตู้เย็นได้นานนะครับ แล้วแล้วผมก็มีการทดลอง ว่าแพ็คสุญญากาศ แล้วเก็บในในในกล่องกล่องโฟมแบบแบบแบบเป็นอากาศธรรมดานะครับ เราเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปถ่ายให้ท่านดูว่าการเก็บแบบแพ็คสุญญากาศนะครับ โดย <coughs> โดย อ่าไม่ได้ใส่ในตู้เย็นเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณสักกี่วันนะครับ ก็จะเอาเอาเอาคลิปมาฝากท่านอีกนะครับ ครับ ก็ อ่าตอนนี้กี่นาทีแล้วครับ ครับ ก็เดี๋ยวคุยต่อต่อทีอีกทีนะครับ ตอนนี้น้องก็กำลังกำลังกำลังแพ็คนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวก็ให้ น้ำเยอะไปหน่อยไหม โอเค อ๋อ คือเราต้องใส่น้ำลงไปหล่อลื่นให้ให้รากมันนะครับ ให้รากมันเนี่ยมีมีน้ำนะเพื่อเพื่อหล่อเลี้ยงผักก็จะได้อยู่อยู่ได้หลายวันนะครับนะครับอันอาการนี้เป็นการเก็บผักที่ถูกต้องที่สุดนะครับนะครับ ก็จะช่วยได้เยอะนะครับ นะครับ เอาเอาสองต้นก่อนแล้วก็ลองแพ็คดู นะครับ ครับเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวพาชมผักดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น red oak นะครับ green cos นะครับ นะครับ แล้วก็อันเขียวๆนู้นก็จะเป็น green oak นะครับ อันอันนี้ก็จะเป็นผักกาดนะครับ ผักกาดนะครับ อันนี้เป็นกวางตุ้งดอกนะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องเก็บแล้วกวางตุ้งดอกนะครับ ส่วนใหญ่ก็เก็บไปแจกญาติๆพี่น้องเพื่อนๆนะครับนะครับกวางตุ้งดอกนี่ดูแล้วมัน ผมว่ามันมันจะกินอร่อยเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวถ้าอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวไปทำกินแล้วจะบอกให้ท่าน รับชมนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นกวางตุ้งดอกนะครับ ก็ส่วนใหญ่คนงานที่มาปลูกให้เราเนี่ยก็จะเป็นคนพม่านะครับ ก็บางทีเราบอกอย่างก็ไปอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ไม่ว่ากันครับ เพราะว่าบางทีการสื่อสารไม่ตรงนะครับ เราก็พยายามจะให้ปลูกไอ้ผักสลัดเป็นหลัก แล้วก็มีผักไทยมั่ง ตอนนี้อ่าลูกน้องผมนะครับปลูกปลูกเฉพาะอ่าผักผักไทยเยอะมากนะครับ ผักสลัดแทบจะไม่ไม่ไม่เหลือนะครับนะครับ อันนี้ก็เป็นผักกาดนะครับ เยอะมากนะครับ อันนี้ก็ red oak นะครับ red oak อ่าอันนี้น่าจะเป็นผักกาดเขียวนะครับ หรือว่าหรือว่าเขาเรียกว่าตัวชายนะครับ ผมก็ จำชื่อผักไม่ไม่เคยได้มากนะครับ นะครับ อันนี้ก็แนวนี้ก็เป็นเป็นต้นที่ว่าตอนนั้นเราถ่ายอย่างต้นเล็ก ๆ นะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ทางนี้เหมือนกันแล้วก็เริ่มเริ่มโตแล้วนะครับ เริ่มโต นะครับ นะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็เดินเดินกลับไปดูผักไปเดี๋ยวไปดูลูกน้องแพ็คผักแบบสุญญากาศให้ทุกท่านชมนะครับ เดี๋ยวผมนำหน้าเลยนะครับ นะครับ ครับ ช่วงช่วงเดือนเมษายนนี้โอ้อากาศร้อนมากนะครับ ช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับ ผัก บางบางต้นก็มีเหี่ยวเหี่ยวมั่งนะครับนะครับ อันนี้ก็ก็ เป็นการที่ว่าเราต้องมาหาวิธีนะครับ นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเอาสแลมที่หลังคาเนี่ย ล่นมาไว้ข้างหน้านี้แล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี น้ำสปริงเกอร์ฝอยนะครับ เดี๋ยวช่วงประมาณสักสิบโมงเราก็จะเปิดเปิดน้ำสปริงเกอร์ แล้วก็ก่อนเที่ยงนะครับ แล้วก็บ่ายโมงนะครับ เพื่อ ลดลดความร้อนนะครับ ให้ผักของเราเนี่ยได้ได้ได้สดชื่นนะครับ จะได้เจริญเติบโตอย่างมีความสุขนะครับ คนกินก็จะได้มีความสุขไปด้วยนะครับนะครับ นะครับ พร้อมพร้อมแพ็คหรือยังนะครับ อ๋อก็จะช้านิดนึงครับนะครับโอ้ ครับครับตอนนี้กำลังจะแพ็คผักให้ให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้น้องก็เอาเอากินโอ๊กนะครับ ก็ใส่ถุงละสองต้นนะครับ เพราะว่ามันมันจะง่ายหน่อยนะครับ นะครับ ถ้าถ้าต้นเล็กไปก็ใส่สามนะถ้าต้นต้นใหญ่ก็ใส่สองต้นพอนะครับ นะครับ สองสองหรือสาม
สาม
เอาสามเลยก็ได้ต้นมันไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ โอเค เอาเขย่าเขย่าด้วยเดี๋ยวเอามามาแพ็คสุญญากาศ นะครับ นะครับการการแพ็คสุญญากาศก็เราจะจุ่มลงไปในน้ำนะครับ อันนี้ครับ อ่า อ่าดันลงปล่อยเดี๋ยวปล่อยให้ลมออก อ่าปล่อยให้ลมออกปล่อยให้ลมออกอ่าให้ไม่ให้มิดน้ำเลยให้ลมออกอ่าแล้วก็บีบให้แน่นๆแล้วก็มามารัด โอเคนะครับเห็นไหมครับ การแพ็คสุญญากาศเนี่ยดีอย่างหนึ่ง ถ้าเราแพ็คอัดอากาศเข้าไปเนี่ยมันจะใช้เนื้อที่เยอะในการส่งก็ลำบากในการเก็บในตู้เย็นก็ลำบากเพราะบางบ้านเนี่ยตู้เย็นไม่ใหญ่นะครับเก็บก็ได้นิดเดียวเราแพ็คอย่างนี้เราจะเก็บได้หลายวันนะครับ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะพาไปดูที่ผมแพ็คเอาไว้ใส่ในตู้เย็นนะครับ นะครับว่าผักเวลาเราเปิดมาแล้วมันสภาพเป็นยังไงนะครับ นะครับตอนนี้ก็จะแพ็คกินโอ๊กนะครับนะครับ อันนี้เราแพ็คเสร็จแล้วก็ตั้งไว้ที่นี่ก่อนนะครับนะครับ เราก็พยายามตั้งตั้งเป็นแนวแนวตั้งนะครับเพื่อไม่ให้ ไม่ให้ไม่ให้ ให้ผักเนี่ยมันมันได้ได้กินน้ำที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ครับ โอเคนะครับน้องกำลัง <coughs> เอากินกินคอสนะครับใส่ในถุงสามต้นนะครับ แล้วก็จะกำลังจะรีดอากาศออกนะครับ โดยใช้น้ำช่วยนะครับไม่ต้องไปซื้อเครื่องแพ็คสุญญากาศนะครับอันนี้ก็ประหยัดต้นทุนประหยัดไฟนะครับ อ่ากดให้ให้มิดเลยนะครับเอ็นเอ็นให้มิดเลยอย่าอย่าอย่าบีบอย่าบีบผักอย่าบีบใบผัก อ่าแล้วก็ อันเนี้ยจับข้างบนนี้ ให้มันเหนือใบผักโอเค เดี๋ยววันหน้าไปซื้อถังให้สูงกว่านี้หน่อยนะครับจะได้แพ็คง่ายนะครับอันนี้ท่านเห็นไหม มันรีดดีนะครับนะครับ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะพาไปชมผักที่เก็บใน แบบสุญญากาศเนี้ยอยู่ในตู้เย็นประมาณเกินห้าวันไปแล้ว สภาพจะเป็นยังไงนะครับ นะครับ ก็จะให้ให้ท่านชมนะครับ ครับ สุดสุดท้ายนี่นะครับ เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปรอชมกันนะ ว่าผักที่เราแพ็คแบบอย่างสุญญากาศเนี่ย สภาพเก็บไปในตู้เย็นเนี่ยเกินห้าวันแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวหมูนะครับ ให้ติดตามอ่า ที่ให้นะครับไว้เนเจอร์ฟาร์มนะครับ เรื่องสุขภาพดีกับผักปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ มีความสุขตอนที่หมูขึ้นราคานะครับ แล้วก็อยากให้หมู อาหารหมูลงราคาครั้ง หลังจากสิ้นเดือนนี้นะครับนะครับไม่ไม่ไม่เป็นไรเสียงแทรกก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็คุยกันแบบ สบายๆนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เลี้ยงหมูนะครับ ให้อยู่ได้รอดตลอดไปนะครับ และแล้วก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยมาช่วยพวกเราชาวหมูนะครับ แล้วก็มาหันมารักษาสุขภาพนะครับ ปลูกเองก็ได้นะครับ ผักพวกนี้ปลูกไม่ไม่ยากนะครับ มาศึกษาได้นะครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ให้เฮงๆแล้วก็รวยๆกันทุกท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีนะครับ จะได้กี่นาที